โอเคค่ะทุกคนก็กลับมากันแล้วเนาะก็นี่หลังจากที่เราได้เสก meatball ออกมาแล้วก็จะ copy meatball ออกมาเลย นี่นะคะทุกคนเราก็จะ copy meatball ออกมาแค่นี้แหละจากนั้นเราก็จะต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก first aid ต้องเอา first aid ออกมาวางไว้ด้วย เราจะเอา first aid ออกมา 4-5 อันนะ แต่ว่าคิดว่าจะ 5 อันดีกว่า เพราะว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมักต้องใช้ 5 อัน อ่ะอันนี้ 4 แล้วเนาะ 4 อ่ะ วางก่อน แล้วก็อันสุดท้ายนะจ๊ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ5 อัน โอ้มันไม่มืดแล้ว โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับตอนนี้บ้านเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ้ย ติดไฟก่อน เราต้องเอาไฟนี้นะทุกคน นี่นี่นี่ เป็นไฟแบบเป็นไฟที่ดูแบบโรแมนติกมาก แต่ว่า คือแบบเป็นไฟที่ดูโรแมนติกมากเลย อุ้ยลืมเลยนั่นไง อุตส่าห์วนกลับมาตรงนี้พอดีอะก็คือเราต้องเสกอาหารมาด้วยอะต้องใช้โดนัทแน่ๆเบสจะเสกโดนัทออกมาเลย เพราะว่าคือโดนัทสำคัญมาก ปึ๊บเสกโดนัทออกมาได้เยอะโอ้ย อุ้ยเบส copy table มาเฉยอ่ะเดี๋ยวเบสต้องลบมันไปอันนึงนะคะ โอเค ลบไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาโดนัทออกมาเพิ่ม คือเบสชอบแบบเป็นคนที่แบบเวลาเล่นแบบนี้นะ ชอบหยิบโดนัทออกมาเยอะมากเลยไม่รู้ทำไม ประจำเลย เบสอะเป็นคนประจำซอยเลยที่แบบชอบหยิบโดนัทออกมา โอเคว่าก็เดี๋ยวจะวางโดนัท เอ้ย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 อึ๊บนั่นนี่นะคะ ทุกคนก็วางโดนัทไว้ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ก็พอเอ้ยอีกอันนึงเป็นชิ้นสุดท้าย โอเค ก็ประมาณนี้เลยสำหรับอันนี้เราอุ้ยลืม โอ้โห คือเบสต้องเอาอาหารไว้ทุกโต๊ะเลยใช่ปะเออ ไว้ทุกโต๊ะก็ได้ <laughs> จะเป็นฮอทดอกเด้อ โอเค ฮอทดอกนะคะ โต๊ะนี้จะเป็นฮอทดอก คือเราขี้เกียจเอาของที่มัน <gasps> ทำไมแกมาเกิดตรงนี้ แกไปเกิดที่อื่นได้ปะเหยียบหัวมันเลยดีไหมทุกคน ทุกคนคือแบบมันมาเกิดตรงนี้ทำไมอ่ะเฮ้ยคือแบบเหมือนอุตส่าห์มาสร้างบ้านตรงนี้แต่มันก็มาเกิดตรงนี้ เหนื่อยใจไม่มีคำพูดจะพูดกับแกแหละอีเกีย คือแบบไม่มีคำพูดจะพูดกับมันแหละ จนมันแบบคือมันเกิดมาใหม่ เอาไว้4อันก็พอ เพราะว่าคือตอนนี้โต๊ะเราสั่นแล้วทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ copy อันนี้เพิ่มมาอีกอันนึง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะเอาพนักงานอีเกียออกมาเพื่อความตื่นเต้นนะ เราจะเอาอีนี่ออกมาเลย เยอะเยอะมากนะทุกคนจะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เนี่ยจะเอาฮูเบิร์ตออกมาที่ตัวใหญ่มากๆเลย ออกมาเยอะๆแล้วก็อันนี้คืออะไรเบสจะเอาอันนี้มา นี่อันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ทุกคนที่เขาบอกโหดมาก ที่แบบมันวิ่งไวด้วย แต่เบสก็เคยเจอแหละ เพราะว่ามันวิ่งโคตรไว อย่าเข้าบ้านเราเลยขอร้องนาย ก๊อปปี้มาแล้ว มาพร้อมประจันหน้าค่ะ เดี๋ยวเบสจะลองออกปิดประตูก่อนเพื่อให้รู้ว่าคิดว่ามันสนิทแล้ว แล้วก็เช็ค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 เรียบร้อยก็ หนึ่งเดี๋ยวเบสจะ นี่เป็น5 นาทีค่ะ แล้วก็หนึ่งสอง เรียบร้อย <gasps> มันกระโดดสูงมาก คือถ้าเบสปรับให้เบสกระโดดสูง มันก็จะกระโดดสูง เหมือนเบสนะคะ ว้าว ทุกคนคือขนลุกมากแล้วก็ดูสวยมาก ลองเป่านะ เฮ้ย stun อ้าวมีการ stun ด้วย เออ มันรู้ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ สวยมากทุกคนคือดูเบนแนะนำให้สร้างบ้านแบบนี้ว่าเราจะแบบเห็นพนักงานอีเกียที่โคตรชัดสวยสวยอยากออกไปสู้มากเลยความจริงอะแต่ มาเดี๋ยวเบสจะออกไปสู้นะคะ เบสต้องออกไปสู้เพราะว่าเบสแบบไม่ยอมให้แบบอยู่ข้างในแล้วแบบน่าเบื่อ เบสจะออกไปสู้รบไปเดี๋ยวเบสจะไปสู้รบนะ คือเบสก็ไม่ได้กล้าขนาดนั้นอะแต่ว่าแบบ เบสจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูว่าแบบผู้หญิงมันไม่เคยยอม เบสจะพิมพ์คำว่า home นะ คือเบสก็ไม่กล้าออกไปหรอกอะก็ เอาไงดีเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองออกไปส่องดูหน่อยแล้วกันนะ โอเคก็ mark waypoint ไว้เบสจะเอ้ยอ้อ เบสลืมว่าเบสเป็น infinity นี่หว่า เบสจะกลัวทำไมอะ <laughs> โอเคเบสขอฟังให้มันเป็นตอนเช้าก่อนเบสตอนกลางคืนคือเบสไม่ใจไม่กล้าพอ เอาตรงๆคืออย่างนั้นเลยค่ะ เบสจะมาสู้รบกับมันตอนกลางคืนคือเบสไม่ตายอยู่แล้วอะแต่เบสแค่จะ mark waypoint ไว้เฉยๆเบสจะปรับให้มันเป็นตอน เดี๋ยวมันจะมาลุมเบสเยอะปะ มาแล้ว เอาอีเบนมาแล้วนี่ถีบมันไป ผลักมันไป เบสพร้อมสู้รบมาก อีเอ้ยไป <laughs> สนุกอะรู้สึกชอบมากกับการต่อสู้ <gasps> โอ้โห ทุกคน ทุกคนดูมัน ดูมัน ดูมัน ดู ทุกคนจะให้เบสสู้ยังไงวะ ไม่ถามจริง โหมันกระโดดสูงได้ขนาดนี้ มันน่าจะแบบให้เบสกระโดดสูงคนเดียวเนาะ เดี๋ยวไม่ใช่มันมีอีกเด้อ <gasps> นั่นไงเอาผลักอีตัวนี้ไหม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผลักมันก่อนผลักมันก่อน ไปไม่ต้องมายุ่ง ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโอ้ my โอ้ทุกคนตอนนี้เบสโดนลุมแล้ว เบสต้องกดเมาส์แบบรัวมากโคตรรัวเลยไป ไปแกบ ไป ไปโอ้ไม่ไปอีก นี่ตัวนี้ตัวนี้โอ้โหทุกคนคือดูมันลุมโอ้ดูกลัวแล้วขอโทษขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับพี่โอ้โหทุกคนดูมันตาม ไอ้ นี่ อยากจิหัวเราะไปไปไป ไม่ได้อีกตบหัวมันมาก ไปไปโอ้โห คนเป็นไม่ไหวละมันน่ากลัวมากตอนกลางคืนโคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวเกิน เอามันยังวิ่งอยู่เลยอะไรของมันอะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไปขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะ ก็ภารกิจสร้างบ้านของเราก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านอีกสักรอบก่อนที่จะปิดคลิปแล้วกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเวจะพาทัวร์นะคะไปเดี๋ยวจะวิ่งกลับบ้านไปก่อน เราหนีพนักงานอีเกียออกมาไกลมากเลยอะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับบ้าน โอเคก็เดี๋ยวปิดคลิปก็จะต้องไปเรียนพิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะคะทุกคน นู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้น ทุกคนก็ถ้าได้ยินเสียงน้องหรือว่าเสียงรถหรือเสียงแม่ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ข้างนอกหมดเลยแล้วมันก็ได้ยินเสียงนี่คือบ้านเรา นี่แล้วเสร็จแล้วก็เปิดประตูออกมานะคะ นี่ค่ะประมาณนี้อ่ะเราจะปิดประตูก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเข้าบ้านมันเนี่ยเราก็จะเจอกับไฟที่แบบสว่างสดใสแจ่จ้ามากเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาก็จะมีโต๊ะกินข้าวหรือว่าโต๊ะทำงานหรือว่าทำการบ้านนะคะ แล้วมุมนี้ก็จะมีแบบต้นไม้แบบ2ต้นแบบชิลๆแล้วก็อันนี้จะเป็นมุมดูทีวีที่เรามาสามารถดูทีวีได้เลยแบบชิลๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะข้างๆที่ดูทีวีจะมีอาหารเสบียงตุนนะคะ แล้วก็จะมี first aid ด้วยค่ะเผื่อใครเจ็บนะคะ ก็วิ่งมาบ้านเราได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นเตียงนอนนะคะ ทุกคนจะเป็นเตียงนอน2สีเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ แบบนอนได้แบบชิลๆสบายๆมาก แล้วก็อันนี้เนี่ยข้างๆเตียงนอนจะมีไฟที่ดูโรแมนติกนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้นะคะจะเป็น โดนัทนะคะทุกคน โอเค แล้วก็บ้านทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระจกใสหมดเลยนะคะ แบบสวยๆชิวๆโอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบสด้วยนะคะ ก็วันนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ